นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
โดย นิติพลคลินิก สนับสนุนโดยวิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง Superstar College of Asia Latitude Condo เอ แบค บางนา กานิเย่เมน Charcoal Black Foam โออิชิบุฟเฟ่
เอาละครับ ลุยกันต่อดีกว่า ผู้เข้ารอบคนต่อไปตอนนี้พร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเฟิร์สครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อเฟิร์สสุรศักดิ์ชัชวาลชติกุลนะครับ รักทุกคนครับ
แล้ววันนี้เนี่ยมาเจอพี่อนันดาครั้งแรกคิดว่าจะทำอะไรให้พี่อนันดาเขาประทับใจบ้าง
น่าจะเป็นการร้องกับการเต้นที่พี่อนันดาอาจจะไม่เคยเห็นเฟิร์สเต้นกับร้องครับ
ไม่ไม่ไม่ถอดกางเกงก็พอละ
คงยากอะพี่
โอเค งั้นโชว์เลยจ้ะเฟิร์ส
ขอเสียงคนปากไม่ตรงกับใจหน่อยครับ
Oh no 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 เธอไม่ต้องรักกัน ให้ความสำคัญ ก็อยากเป็นแค่เรื่องเล็กก็แค่เท่านั้นไม่คิดไม่ฝันไม่คนของเธอ ได้ทำเพื่อเธอ แค่ได้รักเธอ ก็อยากให้เธอไปเจอคนที่ดีกับเธอรักกับเขานานๆพูดไปงานเองพูดให้มันดูดีไปอย่างนั้น Yeah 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 อันที่จริงอยากให้เธอสนใจ อันที่จริงไม่อยากให้เธอใกล้ใครเห็นแล้วอิจฉามันอิจฉา หัวเธอในใจ อันที่จริงอยากจะยืนข้างเธอ อันที่จริงไม่อยากให้ใครใกล้เธอฉันได้แต่เพ้อได้แต่ฝัน ปากฉัน ไม่ตรงกับใจ อันที่จริงไม่อยากให้เธอใกล้ใครเห็นแล้วอิจฉามันอิจฉา หัวเธอในใจ อันที่จริงอยากจะยืนข้างเธอ อันที่จริงไม่อยากให้ใครใกล้เธอ ฉันได้แต่เพ้อได้แต่ฝัน ปากฉัน ไม่ตรงกับใจ อันที่จริงอยากให้เธอสนใจ ไม่ตรงกับใจไม่ตรงกับใจ ไม่อยากให้เธอใกล้ใคร เห็นแล้วว่าเธอมันเป็นเธอ หัวเธอในใจ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงดังๆสักหนึ่งรอบครับน้องเฟิร์สครับ
โอ้โห ดีนะเนี่ยไม่ไม่ถอดเสื้อเหมือนชินชินวุฒิด้วย
ครบเครื่องนะครับหน้าตาก็ดีเสียงก็ดีแดนก็ได้
อ่า อย่างที่บอกไงว่าหน้าน้องเขาเนี่ยหล่อเหมือนผมตอนเด็กๆเลย
คล้ายๆกับน้องมาริโอหน่อยๆคล้ายๆน้องมาริโอหน่อยๆ
อ่า
นะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของความสามารถการร้องการเต้นเนี่ยอยู่ในมาตรฐานที่เชื่อว่าพัฒนาไปเป็นศิลปินมืออาชีพได้แน่นอนนะคะแต่ว่าสิ่งที่พี่แพมยังไม่เห็นในตัวน้องเฟิร์สเนี่ยก็คือบุคลิก ที่มันจะต้องโดดเด่นแล้วก็เป็นที่ประทับใจนะคะอันนี้ถามแทนสาวๆทั่วประเทศละกันนะที่น่าจะอยากจะรู้คำถามนี้นะคะสเปคของ ผู้หญิงที่ชอบของน้องเฟิร์สเป็นแบบไหนคะ
เข้ากันได้ครับ
ตัวดำๆเตี้ยๆเหมือนถังแก๊สก็ได้เหรอ ได้ไหม
ได้หมดครับ ถ้าใจตรงกัน
ได้หมดนะอ๋อ
ขอให้ speak แล้วมัน spark ใช่ไหมครับ
คุณภูมิครับคุณได้ไหมฮะตัวเตี้ยๆดำๆเหมือนถังแก๊สคุณได้ไหมครับ
เมาเมาผมก็ไหวครับ
<laughs>
เน่เน่เน่แฟนคลับเยอะแฟนคลับเยอะ
โอเคสำหรับ สำหรับการแสดงนะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ
ขอบคุณพี่แพมนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ต้องพึ่งตาเหี่ยวของคุณก้องปิยะหน่อยนะครับ
เออพี่ก้องมองว่าน้องเฟิร์สนะฮะอนาคตเหมือนครูแพมเลยคือน่าจะเป็นศิลปินบอยแบนด์น่าจะต้องโด่งดังแน่นอนนะฮะเพราะว่าในแง่ของการร้องการเต้นทุกอย่างครบหมดนะทีนี้เรื่องรูปร่างหน้าตาไม่ต้องพูดถึง เพราะว่ามีความหล่ออยู่แล้วขอให้รักษาดูแลตัวเองให้ดี นะฮะ ให้ดีแล้วก็อนาคตเนี่ยพี่ว่าน้องสามารถที่เป็นพระเอกได้แน่นอน
อ่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
า
ครับ
ครับมาถึงคุณอนันดาครับ
กันนะเอ่ออายุอายุเท่าไหร่นะ
สิบห้าครับ
โอ้โห
โตเร็วเด็กสมัยนี้โตเร็ว
เฮ้ย
อายุเท่าคุณตอนคุณเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกอ่ะ
<laughs> รู้ว่า รู้ รู้ว่า ยังไม่เกิดเลย
อ๋อ
ตอนเราเล่นอันดากับฟ้าใสนี่ยังไม่เกิดเลยนะ
โอ้
ตอนนั้นคุณอายุเท่าไหร่นะ
โอ้ใช่
สิบสี่
โอ้โห
โอ้โห
ก็เอิ่ม เหมือนกันฮะคือเรามองเห็นอนาคตเลยคือว่าแบบในอนาคตเนี่ยแกแกน่าจะเป็นพระเอกได้เลยฮะ
ปรบมือให้กับน้องเฟิร์สอีกสักหนึ่งรอบนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณครับเฟิร์สครับ
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
สนับสนุนโดยนิติพลคลินิก ไทยประกันชีวิต กานิเย่เมน Charcoal Black Foam สาหร่ายทอดกรอบโอโนริ True Move H สาม จี Plus Nat B จาก Mega We Care Superstar College of Asia Latitude Condo เอ แบค บางนา Palladium World Shopping ยู ทู Pay ที วี Ice แอล อี ดี บริษัท Master Ad จำกัดมหาชน
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์